ดีครับพบกับผมช่องแสนหกวิถีนะครับ วันนี้จะมา รีวิว มอเตอร์ไกวเปล สั่งมาจาก แอปหนึ่งนะครับ สั่งมาในแอป ราคา618 บาท ในกล่องเขาก็จะมี วิธีใช้เครื่อง นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวไม่ใหญ่มากนะตัวเล็ก วัสดุดูแข็งแรงทนทานดีนะครับ เหล็กหนามากเลยเห็นไหม เหล็กน่าจะหนาประมาณ2 มิล แล้วก็เป็น อันนี้เป็น tuner ปรับเร่งความเร็วนะครับ รุ่นนี้จะใช้เสียบ power bank ไม่ได้นะ แต่ว่ามันน่าจะทนกว่า ผมเคยซื้อมาแบบที่เสียบ power bank ได้มันไม่ค่อยทน ใช้ได้3 เดือนพังนะ ก็เขาจะแถม U-bolt มาให้ด้วย นี่เป็น U-bolt อันนี้เป็นคู่มือ ไม่ขาดแล้ว เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูก่อนมันใช้งานได้ไหม ถ่ายตรงนี้นะ ลองดูก่อนนะครับนี่ลองดูก่อน ครับ ไม่ใช้ไม่ได้
โอ้ยปลั๊กมันหลวม
ใช้ได้แล้วนะครับ มันก็จะแกว่งประมาณนี้ มอเตอร์เสียงเงียบมากเลย เห็นไหม มาใกล้ๆยังไม่ค่อยได้ยิน ลืมบอกยี่ห้อไปยี่ห้อ Vinanoi นะครับ Vinanoi
แต่เราไม่นานเลย
อ่านได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะ มา
ติดเลย
ซื้อมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองติดตั้งดู ตั้งเลยนะครับ เอาอันนี้ออกปึ๊บใส่นี่ นี่ติดตั้งอย่างนี้นะครับ กล้องนี้ก็ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยนะ แล้วก็
เอ
แต่รุ่นนี้ก็มีหลายแบบนะครับ
๋
มีแบบ ลูกปืนใหญ่ ลูกปืนเล็ก อันนี้เป็นแบบลูกปืนเล็ก มี3แบบ ลูกปืนใหญ่แล้วก็
พ่อดูมีคนมองพ่อ
มีลูกปืนใหญ่แบบเสียบแบตได้ เสียบ power bank ได้ หรือว่าพาลูกไป อยู่นอกสถานที่อย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ แต่ผมเคยซื้อมาใช้แล้วมัน ใช้ได้3เดือนเสีย ก็เลยลองตัวนี้ดู ยี่ห้อนี้ ลองเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ดู
เฮ้ยคนสวยของแม่เนี่
แต่ไม่บอกนะครับไอ้ยี่ห้อเสียนะยี่ห้ออะไรก็
ย มันเป็นยังไง
ไม่บอกนะครับ เพราะว่า มัน เป็นลิขสิทธิ์เขา เดี๋ยวจะ ไม่ดี
เออ แม่ แล้วที่ไกวเปลใหม่เหรอฮะ อ้าว
เดี๋ยวถ้ามันใช้ได้สักปีหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่พังอ่ะผมจะมารีวิวยี่ห้อนี้อีกทีนะครับ จะมารีวิวลง YouTube ดู ตอนนี้ลูกผมก็4เดือนแล้ว อยากจะฟิตหน่อยมั้งเนี่ย
เอ้ยเอ้ย อารมณ์ดีแล้วเหรอ ฮะอารมณ์ดีแล้ว มัดใหม่เลย
มัดใหม่มัดใหม่
ดูคนมอง ดูคนมอง ดูลูกสาวพี่มอง
มัดยังไงล่ะลืมแล้ว มัดอย่างนี้
อ่าอ่า ฮะคนไม่สบาย เฮ้ย ของใครเนี่ย เฮ้ย ของใครอ่ะ ถ้าของมอร์แกนหรือเปล่า ฮะ <laughs> พ่อเอ้ยเขามองปีเขาแล้วเนี่ย
โอ้ คนน้อยๆอยากขึ้นเปแล้วนะครับเนี่ย คนน้อยอยากขึ้นเปแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
แสดง แสดงตูดลิง
นี่สำหรับ มันดีสำหรับพ่อแม่ที่ เลี้ยงลูกเองไม่เป็นภาระใคร มีตัวนี้เป็นตัวช่วยได้เยอะมากเลย ช่วยพ่อแม่ได้เยอะมากเลย ก็เป็นทางเลือก นะ เปิด
อันนั้นมันดับปลั๊กมันหลวม
ปลั๊กหลวม
ต้องขยับปลั๊ก
อ่ะ ลองเอาเด็กน้อยขึ้นสิ
เด็กน้อยเจ็บขาเนี่ย
แรงดีครับนี่ นี่ปรับแค่นิดเดียวนะเนี่ย ดู ของแท้จะมีตาเหลื่อมๆด้วยนะครับนี่ มีสติกเกอร์ด้วย แล้วก็มี name plate นะครับ เป็นไงล่ะ ไฟแรงดีนะครับ ปรับนิดเดียว โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ช่องแสนหกวิถีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ